เอาละครับ ช่วงสกู๊ปบุกlook คนดังวันนี้นะครับ เป็นรุ่นน้องผมเองนะครับ พี่นัทศักดาธรโอ้โหร่างกายกำยำซิกแพคโอ้โหแผงหน้าอก
อืม วันนี้จะไปบุกlook เรื่องอะไรนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะอาการป่วยปลายเส้นประสาทอักเสบของคุณนัทเนี่ยหายดีหรือยังตอนนี้ก็
อืม เขาบอกดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ไปดูบุกlook คนดังให้หายคิดถึงกันค่ะ
ครับ
บุกlook คนดังวันนี้สาวๆกรี๊ดกันแน่นอน เพราะว่าเราจะพาไปค้นกระเป๋าหนุ่มคนนี้กันหนุ่มนัทศักดาธรนั่นเอง ลองไปดูกันค่ะว่าในกระเป๋าของหนุ่มหล่อๆจะมีอะไรบ้าง
มีอะไรที่ให้ดูไม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ อันนี้เป็นโปรตีนบาร์ครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยทุกๆวันเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยต้องมีอันนี้พกติดตัวเพราะเวลาเราออกกำลังออกกำลังกายเสร็จเนี่ย ร่างกายมันจะต้องการโปรตีนไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ส่วนที่แบบว่าสึกหรอหรือใช้ไปอะไร
โอ้โห หล่อล่ำขนาดเนี้ย มิน่าสาวๆถึงหลงกันเกลียวเลย แล้วหนุ่มหล่อๆอย่างนัทเนี่ย ชอบอ่านหนังสือแบบไหนกันนะ
นี่เป็นหนังสืออีกแนวหนึ่งเลย มีคนหลากหลายสไตล์นะครับ นี่เซนเซย่านี่เป็นการ์ตูนโปรดมากๆครับ
เหมาล่ะ
อันนี้มันเป็นเล่มล่าสุด
ค่ะ
ที่เพิ่งไปซื้อมากำลังอ่านอยู่
ค่ะ
อ่าแล้วอันนี้ชินจังนี่เป็นการ์ตูนแบบว่าผ่อนคลายคลายเครียดได้ดีมากอ่ะ เมื่อก่อนเคยอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนด้วยครับ อืม อ่านมาตั้งแต่เด็ก อันนี้สะสมโมเดลด้วยครับเซนเซย่าเป็นคนแบบว่าบ้าเรื่องนี้มาก อืม
ก็มีเป็นตู้ๆเลยอย่างนี้
ใช่ครับ มีโมเดลประมาณ สามสิบ กว่าตัวตอนเนี้ย อืม เยอะมาก
โอ้นะ
เยอะมาก ฮัชชึบ โอ้ยอันนี้ภูมิใจนำเสนอ หนังสือที่นักเขียนเอง มองทุกอย่างจากทุกมุมนี่มีเอ่อได้รางวัลด้วยครับ จากกระทรวงศึกษาธิการครับผม ก็อันนี้ติดไว้เพราะว่าบางทีเราไปรายการแล้วเจอผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็อยากจะให้อันเนี้ยแบบ
ให้ท่านได้ลองอ่าน
เออให้ท่านได้ลองอ่านได้รู้จักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็มักจะติดไว้ เมื่อเรายินดีที่ได้รู้จักกับปัญหา ปัญหาก็กลายเป็นโจทย์ที่สนุก อืมเมื่อเรายินดีที่ได้รู้จักกับอุปสรรค อุปสรรคก็กลายเป็นความท้าทายที่น่าลอง
ทั้งหล่อทั้งเสียงดีแถมฝีมือจากปลายปากกายังคมกริบขนาดนี้ เห็นทีต้องไปอุดหนุนหนังสือของหนุ่มนัทสักสิบเล่มแล้วค่ะ